สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำวิธีการกิน โยเกิร์ต ที่แสนอร่อยและมีประโยชน์ให้ทุกคนได้ ดูกันแล้วก็ได้ลองกินกันนะคะ ถ้าใครอยากจะลองเหมือนเรา อร่อยมาก อร่อยไหมคะน้องตัง อร่อยมากค่ะ โยเกิร์ตนี่มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นโฟร์โมสโฟร์โมสรส มะพร้าววุ้นมะพร้าวค่ะ น้องตังจะชอบมากๆเลยอันเนี้ย แล้วก็เป็น รสธรรมชาติ แล้วก็อันนี้ส่วนตัวของแม่แม่ชอบรสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยมาก ประโยชน์ของโยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตจะช่วยใน ปรับสมดุล ภายในของผู้หญิงนะคะ บางคนมีอาการอาจจะคัน อาจจะมีกลิ่น หรือว่า นั่นแหละค่ะ อาจจะคันหรือว่ามีกลิ่น อันนี้ก็ช่วยได้ ช่วยปรับสมดุลภายใน ทำให้ลดอาการคันได้ แต่ว่าถ้าเป็นหนักๆก็แนะนำให้หาหมอนะคะ แต่อันนี้จากส่วนตัวของเราอ่ะ เราใช้ เราทำให้รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็กลิ่นก็จะ ไม่ค่อยมีด้วย อันนี้ แล้วกินโยเกิร์ตยังไงให้ได้ประโยชน์ สูงสุดและอร่อยด้วย นี่เลย ก็กินง่ายๆเนี่ยค่ะ <laughs> ได้ประโยชน์สูงสุดอยู่แล้ว เรากินกับอะไร เรากินกับซันสแน็ค ซันสแน็คนี่คือรสสาหร่าย ซันสแน็ครสสาหร่าย ซันสแน็ค ซันสแน็ครสสาหร่าย เป็นเมล็ดทานตะวันอบกรอบค่ะ กระเทาะเปลือกแล้ว ซองละ5บาท มีซอง5บาท ซอง10บาทก็มี ถ้าซอง5บาทนี่เราจะใช้ประมาณ2ซอง เมล็ดทานตะวันดียังไง เมล็ดทานตะวันก็มี วิตามิน E ค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว กินอร่อยด้วย รสชาติออกจะมันๆอร่อยแล้วก็มีสาหร่ายด้วย
แกะหน่อย
สาหร่ายก็จะช่วยในเรื่องของ ทำให้ผมแข็งแรงผมสวยด้วย แต่ต้องกินในปริมาณที่เยอะๆนะคะ เราก็กินไปทีละหน่อยแล้วกินอย่างละนิด จากสาหร่าย เถ้าแก่น้อยมั่ง จากซันสแน็คบ้าง นี่เลยเทลงไปเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยเหาะ ลูกสาวบอกว่าแกะให้ลูกสาวบ้างค่ะ แกะให้ลูกสาวก่อน วาย
อะไร
อันนี้รสธรรมชาติลูก แกะผิดอันค่ะ อันนี้ไว้ให้แม่ รอบหน้าแล้วกัน อันนี้ของหนูเนี่ย อันนั้นรสมะพร้าวของหนู อันนั้นใครซื้อมาเนาะ
แม่
จริงป่ะ แม่ซื้อมาเหรอ
หนูจะเอาถั่วลงไป
แล้วคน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 ถ้าใครชอบกินกรอบๆนะคะ ก็ไม่ต้องคนใส่ข้างใน หนูจ๋าแม่แนะนำว่าอย่ากินถั่วเลยแม่ เพราะว่าหนูไอเนาะ อันนี้คือ ถั่วเขียวค่ะรสถั่วเขียวโกแก่ ถั่ว เขียวรสสาหร่าย ซีวีด มังบีน อร่อยทุกเม็ด เด็ดทุกคำ โกแก่โกแก่มันทุกเม็ด อันนี้ก็อร่อย เราก็ใส่ถั่วเหลือง ทอดกรอบรสสาหร่ายลงไปอีก หนูจะเอาซันสแน็คใช่ไหมลูก
อือหือ
ไม่เอาซันสแน็คไม่เอาถั่วเหลือง หนูไอ เดี๋ยวเอาถั่วเหลือง
รอถั่วเหลืองแล้ว
เอาเนี้ยมีโอเมก้า เมล็ดทานตะวันก็จะมีโอเมก้า ด้วย มีน้ำมันโอเมก้าเป็นส่วนประกอบ อันนี้เลยค่ะ กินให้อร่อย
จะกินตามแม่
ก็กินโยเกิร์ตนี่แหละ อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วย อร่อยจริงค่ะตอนจริง ลองดูเนาะ กินแล้วดีต่อสุขภาพของ ผู้หญิงด้วย อร่อยแล้วไปลองกินกันนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย วันหลังมีเคล็ดลับดีจะเอามาฝากอีก